บ่ทันมีไผ อีนางกินแล้ว เหลือแต่เจ้า ไล่แมงวันนำเด้อ กินข้าวอัน มื้อนี้แม่โซนกินอันปลาดุกย่างกับสะเดาหวาน ยายพรเข้ามาแม่ ก็บ่ทันหิวเด้อ อีตีก็บ่หิว กินเลยผักกะเดา ขมบ่ ยายพรหยับเข้ามาเลย บ่ถืกดอก บ่เห็น กินเลย เออ หูดใส่จานข้าวเจ้านั่นเนาะ ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างไผละติ
ปลาดุกอีปอม
ติ เออ ผักกะเดา น้ำปลาหวาน ปีหนึ่งต้องกินเทื่อหนึ่งแม่โซน กินเลยแม่ กินเลย โซนกำลังกินข้าว มือบีโลดปลาดุก ไล่แมงวันนำ แมงวันตอม ผู้เฒ่าก็จะกินออกหวานๆ จักหน่อย กินซุปีแซ่บซุปีเด้อเนาะแม่ ผักกะเดาน้ำปลาหวาน ตัวจักบาทละละตีปลาดุก เต อีนางซื้อมื้อวานนี่ 40 บาท ตินางอยู่แวงน้อย ตัวใหญ่ก็นี่ 40 ติที่มาลาบอ่ะ มื้อวานซื้อมาลาบจากแวงน้อย
25
25
กินอยู่
โอ้ย สีใส่สุดดำมื้อนี้ <laughs> ปานมึงสิไปงานหยังเนาะสี
มึงแบกรีบไปเรื่อย มึงหุ่นดีหรือว่ามึง
เบาหวานเด้
ไปเรื่อย
ว่าแต่อีสีใส่สูทดำ อีตีก็ใส่สูทดำเบิดมื้อมื้อเนี่ย
หลังรถ เรื่องถอย เรื่องถอยรถเข้ามา
แซ่บบ่ล่ะแม่ แซ่บ แซ่บคือสุปีอยู่แม่นบ่
เอารถเข็นไปดีกว่า
นี่ล่ะจ้ะ กินตามฤดูกาลพี่น้อง นานี่สะเดาก็สิกินข้าวกับลาบ กับผักกะเดา ผักกะเดาน้ำปลาหวาน มื้อรุ่นซื้อปลาทูมากินก็ได้ คันบ่มักปลาดุกยายพร ยายพร
ก็ได้แม่
เออ ยายพรจะบ่มักปลาดุกปานใดแม่นบ่
กิน
เต้ เต้ ผักกะอันปลาทูก็แซ่บเด้เนาะ
แม่น ปลาทูก็แซ่บ
ปลาทูก็แซ่บ กับอันสะเดาหวาน
เอาลูกโดดนำนะแม่น่ะพี่
นั่นแหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งผู้เฒ่ากินข้าวกันจ้ะ ทีมนี้เฮ็ดหยังอีก ทอดไข่ เออ ทอด กูก็สิทอด ทอดเพื่อกูแน่ กูสิกินข้าวกับไข่ทอด